สำหรับคนที่ไม่อยากจะดูภาพหวาดเสียวนะครับเร่งมาได้เลยมาถึงตรงนี้ปุ๊บเพราะว่าเมื่อกี้ ทั้งกรรไกรทั้งมีดนี่เลือดพุ่งเลือดสาดน่ากลัวมาก
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการอร่อยมักง่าย GoShitKitchen นะครับวันนี้เป็นเมนูที่สืบต่อมาจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเราไปออกกองกันนะครับออกนอกกองขับรถนิสสันคิกสีเหลืองอ๋อยไปเลยขับเข้า store ร้านรถตักที่หนึ่งนะครับไปซื้อปลาแซลมอนมาทั้งตัวทีเนี้ยเราทำซาซิมิกันไปแล้วตอนนี้เรามาทำเป็นหัวปลาต้มซีอิ๊วกันนะครับเป็นเมนูยอดนิยมประจำร้านอาหารญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นสูตรอาหารตรงนี้เลยนะครับผม สามารถถ้าใครอยากจะทำตามสามารถกดพอสแล้วก็ดูว่ามีอะไรที่จะต้องไปตามอ่าไปเตรียมไปซื้อนะครับ อย่างแรกนะครับเราจะต้องทำความรู้จักกับหัวปลาก่อนนะหัวปลา อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่อม่อนครับผม แล้วตัวนี้ชื่ออะไรครับ
มอนสอง
ไม่เล่น มันตายแล้วมันถูกตัดหัวโอเค วันนี้เรามีสองหัวเราจะเตรียมเรามีหัวปลาแซลมอนเดี๋ยวเราจะสอนวิธีเตรียมหัวปลาก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเราจะเอามีดมา ผ่าครึ่งนะครับ ฉันขอโทษนะ ผ่าครึ่งนะครับผม
คำเตือน ภาพที่เกิดขึ้น sensitive content อะเออ นั่นแหละ
ภาพที่เกิดขึ้นอาจจะมีความรุนแรงนิดนึงนะฮะ
ใช่
แต่ฉันทำอย่างนี้เพราะว่าเราจะเอาเหงือกออกว่ามันคาวแล้วมันก็กินไม่ได้
อืม
เอากรรไกรช่วยตัดออกนะครับช่วยไล่ออก
คืองี้นะเพื่อน
อืม
เป็นคนไปเวลาไปกิน เอ่อไลน์บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นอะ
อืม
แล้วเจอหัวปลาต้มซีอิ๊วอะ
อืม จะหนีเลย
คือที่หนีเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
มันมีความหลังฝังใจใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่รู้จะกินยังไง
อ๋อ ถ้าให้พูดแบบง่ายๆเลยนะ กินตรงไหนกินได้ก็กินเข้าไปเพราะหัวปลามันกินมันไม่ได้เน้นกินเนื้อมันเน้นกินส่วนที่เป็นแบบเป็นคอลลาเจนเป็นส่วนที่กินแล้วแบบว่า มันจะมีรสเฉพาะของมันอ่ะแล้วมันจะแบบนุ่มๆดูดๆเวลา มันเปื่อยแล้วมันจะสามารถดูดเข้าไปได้เลยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าจะทำให้อร่อยคือต้องทำให้เป็นต้องดับคาวต้องต้องทำให้ให้มันคาว ถึงจะกินอร่อยถ้าคาวแล้วกินไม่อร่อยหัวปลาพูดเลย
เออพี่แชมป์ฮะแล้วพอดีว่ามีปลาอย่างอื่นอะเอามาทำแบบนี้ได้เหมือนกันไหม
ครับ ครับ
หัวปลาอื่นอะไรเงี้ย
อืมหัวปลาอื่นเหรอถ้าที่ญี่ปุ่นมีก็จะเป็นหัวปลาทูน่านะแต่ว่าคือเขาก็ต้มซีอิ๊วจะแบบ ก็ต้มต้มซีอิ๊วเหมือนกันแต่ถ้าปลากระพงกับถามนะเพราะว่าเรามีปลากระพงต้มซีอิ๊วทั้งตัวอยู่แล้ว ใช่ไหมเรามีปลากระพงนึ่งซีอิ๊วทั้งตัวอยู่แล้ว ครับอ่ะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากจะดูภาพหวาดเสียวนะครับเร่งมาได้เลยมาถึงตรงนี้ปุ๊บเพราะว่าเมื่อกี้ ทั้งกรรไกรทั้งมีดนี่เลือดพุ่งเลือดสาดน่ากลัวมากอันนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็จะเอาหัวปลาล้างนะครับสังเกตเราจะเอาเหงื่อออกแล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดอยากทำยังไงก็ต้องดูว่าหั่นยังไง
อ่าใช่จริงๆจริงๆคือแค่เอากรรไกรล้วงเข้าไปตัดครึ่งแล้วกรรไกรล้วงเข้าไปเมื่อกี้มองอาจจะมองนะเพราะว่า เลือดเต็มหมด มันเป็นด้วยความสยดสยองมาเดี๋ยวเราจะ ทอดหัวปลากันจริงๆต้องบอกว่าเหมือนเราเซียหัวปลานิดนึงนะครับคือเราทำให้มันสุกก่อน ลงไปย่างเนี่ยไม่เชิงสุกหรอกทำให้ตัวเนื้ออะไรอะผิวมันเกรียมมันปิดนิดนึงเวลาย่างพวกนี้มันจะได้ไม่คาวเราดับเป็นวิธีดับคาวอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวรอกระทะร้อนก่อนเอาลงเลยนะครับปลา
จ้ะ
หม้อมารอไว้
แล้วมันต้องสุกขนาดไหนอะครับถึงจะแบบ
เอาเอาแค่เอาแค่ผิวเกรียมเอาแค่ผิวเกรียมไม่ต้องอะไรมากมาย อ่าถ้าพีอยู่นี่อ่าโอเค แล้วระหว่างนี้เราก็มาหั่นผักกันรอนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อ่ะผัก เตรียมไว้มีแครอท ที่ขออาที่ปอกนี่แครอทนะครับผมปอกเลย เราก็เหลือบมองดูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยังไม่ได้ อ่า ไม่ต้องสุกมากนะครับ เอาแค่ มาทำให้ผิวมันพอ สุกพอ ลง
เมื่อกี้คาวๆอยู่ดีๆแต่ตอนนี้หอมเฉยเลยเชฟ
ใช่ คือมันได้โดนความร้อนไงถ้าเราต้มถ้าเราต้มลงไปอ่ะ ตอนเราลงแล้วน้ำไม่เดือดอ่ะแล้วเราไม่ได้ทำอย่างเงี้ย มันจะคาวแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราจะใส่ตอนที่น้ำเย็นได้ หัวไม่ นี่หางหางเราก็ไม่ทิ้ง นี่เราจะใส่หางกับก้างไปด้วย จริงๆเดี๋ยวเอาหัวไว้ข้างบนนะเวลาต้มเดี๋ยวหัวเละ วันนี้วันนี้อาจจะไม่มักง่ายนิดนึงนะอันนี้อาจจะยากนิดหน่อยแต่ว่าเราทำเราทำกันเป็นสีสันแบบว่าเออให้คนดูเบื่อมั่งพี่แชมป์ทำแต่อะไรง่ายๆทำอะไรยากๆให้ดูมั่งสิ เฮ้ยเป็นเชฟจริงเปล่าเฮ้ยหาเรื่องกูหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูไม่ได้เล่นนะเนี่ย
เล่นคนเดียวตบเองนะฮะ
เล่นตัวเองแล้วเล่นตัวเองได้ด้วย
เล่น เคยได้ยินไหมเล่นตัวเองเจ็บเจ็บน้อยสุดเจ็บน้อย ถ้าถ้าให้คนอื่นมาเล่นเรามาแกมาแกล้งเราเงี้ยเวลาเจ็บแล้วเจ็บใจ เจ็บตัว แครอทหั่น เริ่มผัดได้ แล้วจะผัดผักให้แบบเบลอๆหอมๆร่วง
เชฟ แครอท แครอทยังไม่ตาย
มันดิ้นได้ หัวหอม หั่นยังไงครับหั่นแบบชิ้นใหญ่ๆไปเลย ครึ่งลูกพอ ก้างอีกสอง โอเค กระเทียม โยนไป พี่คะทำไมพี่เอาปลานี่มาวางกับผักสดคะเราไม่ได้กินสดเดี๋ยวเราก็โยนเข้ากระทะอยู่นะมาฮะ หัวไชเท้านะครับเมื่อกี้อันนี้มันเหลือจากการทำอ่าซาชิมิก็ใส่ไป แล้วก็หอมญี่ปุ่นนะครับ เอา part นี้นะฮะ part ที่เป็นสีเขียวอ่อนนะฮะ แล้วก็ โยนลงไป ส่วนอันนี้ไม่ไม่ต้องไปผัดกับมันเดี๋ยวนี้หั่น ใส่โชยุนิดนึงนะครับ นิดเดียวนิดเดียว เร่งสี รักนะเร่งสีนะครับรักน้ำรักป่ารักซากุระขุย
เร่งสีเร่งวุ้น
อ๋อ ขิงนะฮะปอก ประมาณแง่งเล็กๆนะฮะ หั่น บิดนิดนึง อ่าขอกล้องหน่อยผักมันเริ่มไหม้แล้วนะครับปลาวอย่างนี้นะ เติมผักไป อ่า เยลโล่ ใส่น้ำใส่ปลานะครับ เปิดไฟเบาไปก่อนนะฮะ โอเค ที่จะลง น้ำนะครับ พอท่วมพอท่วม แล้วก็จะใส่ นี่นะครับ เอ่อโชยุสามทัพพีนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ น้ำตาล เมื่อกี้ตักโชยุไปแล้วไม่อยากไม่อยากนี่ น้ำตาลหนึ่งทัพพีนะครับ นี่ตวงกับ พีนะ อ่าหนึ่งทัพพี มีอะไรอีก มิรินหนึ่งทัพพีครับ อืมโอเค ขอดาชิ สองช้อนชาครับ ครับผม
อันนี้อันนี้ดาชิมันคืออะไรครับสำหรับคนที่ไม่รู้
ดาชิถ้าพูดกันตรงๆมันก็คือปลาแห้งประเภทหนึ่ง ดาชิเป็นปลาแห้งประเภทหนึ่งนี้มันอาจจะได้จากการอ่าเป็นปลาแห้งเป็นตัวเอาไปเอาไปเขาเรียกว่าไปฝอยอ่ะไปสไลด์อ่ะเป็นโบนิโตะหรืออะไรก็แต่นี่จะเป็นดาชิแบบเป็นเม็ด คืออารมณ์แบบพูดง่ายๆ เอ่อรสดีรสปลา รสดีรสปลาแห้งอะไรประมาณนี้
เวอร์ชันญี่ปุ่น
ถูกต้อง อันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะตุ๋นทิ้งไว้อย่างเงี้ยสี่สิบนาทีนับตั้งแต่เวลาเดือดเดี๋ยวเรากลับมาครับอีกสี่สิบนาที หัวปลาต้มเสร็จแล้วเรามาดูกันเป็นยังไงเนาะ หัวปลาต้มซีอิ๊วนะครับเสร็จแล้วสิริเวลาทั้งหมดไม่ได้เป็นสี่สิบห้านาทีนะคือเราต้มผมต้มจากตอนที่น้ำไม่เดือดเนี่ยกว่าน้ำจะเดือดก็ประมาณสิบนาทีเบ็ดเสร็จใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถ้าเกินกว่านี้หัวปลาจะหลุดนะครับอ่ะปิดไฟ มาลงจานกันเลยดีกว่า โอ้คุณเอ้ย กล้องขอกล้องตัวหนึ่งใกล้ๆพี่ก็ได้ พี่เอาส่วนอื่นมาด้วยนะเดี๋ยวจะเอา ข้างที่อยู่ด้านล่าง เอาเหรอ <laughs> พูดผิด นาทีนี้พูดตรงๆมือนี่สั่นงักๆละ ตอนนี้ถามจริงทุกคนตะโกนเป็นเสียงเดียวกันกลิ่นหอมไหม นั่นแหละ ถ้าทุกคนบางคนไม่เคยมาทานทานอาหารฝีมือพี่แชมป์นะครับสงสัยพี่แชมป์ทำอาหารอร่อยจริงหรือเปล่าเออ อร่อยไหมทุกวันนี้ที่ทำกันถ่ายอร่อยไหม อร่อยไหมดีมาก <laughs> เออนี่นี่นี่มีพลังขึ้นมาทันที <laughs> เอาเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ไม่มีอะไรมาก พี่แชมป์ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนครับขอขอบคุณนะครับ วันนี้ เป็น อีกเมนูหนึ่งนะครับปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วต้มจากใจนะครับต้มด้วยความหล่อเหลาต้มเอาการเลย
หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับพี่
โอเคโอเคต้มซีอิ๊วจบแล้วจบแล้ว อ่าขอฝากรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกๆคนครับ ถ้าทุกๆคนอยากทำอาหารเป็นมันไม่ใช่เรื่องยากครับทำตามพี่แชมป์นะครับ ครับขอฝากรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ YouTube Facebook Instagram และ Twitter ติดตามได้เสิร์ชคำว่าอร่อยมักง่าย GoShitKitchen ง่ายนิดเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เอาสับละเอียดแค่ไหนนะ
ยิบยิบ
นั่นเขาเรียกว่าซอยยิบยิบ
อ๋อ คนละอย่างกันเฮ้ยหาเรื่อง หาเรื่องกูเหรอ
แค่นี้ก็หยาบแล้ว
หยาบละ
แสดงว่าเชฟเป็นคนนิ่มนวล
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ
วันนี้อาจจะไม่มักง่ายนิดนึงนะอันนี้อาจจะยากนิดหน่อยแต่ว่าเราทำเราทำกันเป็นสีสันแบบว่าเออให้คนดูเบื่อมั่งพี่แชมป์ทำแต่อะไรง่ายๆทำอะไรยากๆให้ดูมั่งสิ เฮ้ยเป็นเชฟจริงเปล่าเฮ้ยนี่หาเรื่องกูหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่